JK โนสวัสดีค่ะ มองหาบ้านเดี่ยวอยู่นะคะ แปลงนี้ราคาหลักแสนค่ะทุกท่าน แต่ที่ติดหน่อยก็คือเจ้าของต้องการขายเงินสดนี่แหละค่ะ บ้านเดี่ยวตามสภาพไม่ได้รีโนเวทให้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านกรีนการ์เด้น ใกล้สีมาอโศก หนองบัวศาลา จังหวัดนครราชสีมานะคะ เนื้อที่ 71 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ราคา 950,000 บาท ราคาเงินสดเจ้าของขายเองต่อรองได้นะคะ ส่วนค่าโอนผู้ซื้อต้องออกเองค่ะ เดินทางสะดวกน้ำไม่ท่วมอยู่ใกล้อบต.หนองบัวศาลา อยู่ใกล้เขตอุตสาหกรรมสุรนารี อยู่ใกล้เซเว่น วิโก้ และแมคโครด้วยนะคะ สนใจคุยเจรจาต่อรองหรือนัดชมแปลงจริง ติดต่อผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป JK โนได้ใส่ข้อมูลพร้อมช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ ก็หวังว่าจะสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ